แอปแอปมันมีปัญหาครับมัน
ครับ
ของอะไรครับพี่แอปอะไร
มันโอนได้แล้วครับผมคือว่ามันโอนได้มันปิดการการโอนเฉพาะช่วง หาทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ
อ๋อ
มันโอนมาอะไรเพิ่นก็มาไหว้บ้ายด่าผมนะครับโอ้ยผมไหว้ด่าเพิ่นไหว้พรผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองโอนใหม่ดูอีกรอบหนึ่งพี่
ครับผม นี่ครับมันก็ได้แล้วครับนี่มันเพิ่งได้นี่ครับเบิ่งเวลาเลยครับ
โอนเพิ่งได้เนาะ
เพิ่งเที่ยงคืนนี่นะครับผม
อืมอ่าอ่าใช่อยู่ช่วงช่วงใกล้ประมาณเที่ยงคืนมันจะปิดอย่างนี้เหรอ
ช่วงแอปมันมีปัญหาพอดีเนาะ
แม่งครับผมช่วงแอปมีปัญหานะครับตำรวจ
ช่วงแอปมันมีปัญหา แล้วก็พวกไทยพาณิชย์เนาะมันจะมีประมาณถึงตีสาม
แม่งครับผมมีปัญหาครับผมมันโอนมาไหนเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ
อืม อืม โอโอเคเนาะเฮียเนาะ โอเคเดี๋ยว
แล้ว ยอดเท่าไหร่แล้วเรียบอันนี้โอนโอน
หนึ่งพันครับผมนี่ครับ
เรียบ
โอนเรียบร้อยยังครับเนี่ย
ถามเพิ่นสแกนอยู่เลยนะครับใบสแกนอยู่ในมือผมนี่ครับ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเฮียสแกนให้น้องเขาจะได้จบจบ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตคุณพี่เนาะสแกนหน่อยนะครับ
เนาะเพราะว่า
โอ้มึง ฉลาดเนาะ
เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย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 
คือคือเอา
เยอะพี่
พี่พี่
โทรศัพท์ทุบหัวผมอย่างนี้นะครับ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่
อย่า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 
คือเอาโทรศัพท์ทุบหัวผมอย่างนี้
เฮียไปทำอย่างนั้นไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาไม่
หืม
งั้นก็ไปแจ้งความ
ได้ อ่าน้องไปแจ้งความก็ได้นะ
มานี่มานี่
ครับผมจะผมไปแจ้งความครับผม
ไปแจ้งความ เออเออไปแจ้งความ
ครับผม
อืม ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ถูกไม่ถูกเลยพี่
ผมก็
ไปทำทำอย่างนั้นมัน
โอ้ขอโทษขอโทษครับ
มันมันเป็นกล้องกล้องก็อยู่กันเต็มเนี่ย
ไม่เป็นไร
ถ้าเขาไปประจานมันเรื่องอะไรที่มันมันเนี่ยออกข่าวเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยมันเรื่องใหญ่เลยนะไปทำอย่างนั้นไม่ถูก
ไม่เป็นไรไม่ ไม่เป็นไรครับ
ไม่พี่ก็ต้องให้เกียรติผมด้วย
ไม่ครับครับ
แต่อย่าไปคุกคามน้องอย่างนี้ไม่ได้
ได้ไม่
ไม่พี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมันต้องต้องต้องให้อันนี้น้องมัน
ครับ
ไม่ต้องไปคุกคามเขา อ่ะเดี๋ยวเฮีย
คนคนคือกันนี่ครับผม
อ่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปรอก่อนนะไป
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่า สแกนสแกนให้น้องก็ได้นะ
แป๊บนึง เดี๋ยวพี่เขาสแกนเรื่องเรื่องนี้ก่อน
ครับผม
ไปว่ากัน
ครับผมเดี๋ยวไปลงบันทึกประจำวันหน่อยกันครับ
แม่งเอ้ยกูแม่ง กระจอกอีหลี กูทำไมกระจอกขนาดนี้วะ มามีเรื่องกับมึงเนี่ย กูทำไมกระจอกเกิน
มันไม่มันเขาไม่ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอกอ่ะลองลองสแกนหน่อยครับ
บ่ได้กระจอหรอกครับผมไม่ไฟกระจอหรอกครับผม คนเฮามันเท่าเทียมกันเบิดนั่นแหละครับ
มันไม่ใช่เท่าเทียม
ครับผม
มึงอะไรมารยาท
ครับผมผมมันไหลมาอยากครับผม
เรื่องแค่นี้รบกวนพี่ๆเข้ามา
เอ้าเจ้าเป็นคนบอกข่อยโทรเข้ามาแม่นบ่
อืมอืม อ่าอ่าน้องเอาแล้วแล้วแล้วกันไป
อ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เนาะ
แล้วแล้วที่
เห็นไหม
เรื่อง
ถ้าทะเลาะก็
ยียวนนะ
เรื่องน้ำมัน
แยกกันไป ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
ยียวนนะ
เรียบร้อย
แยกกันไป
ครับผม
มันไม่ต้องทะเลาะกัน
ยังไงล่ะเอาจังได
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยน้อง
บ่ได้ย่าน
ใจเย็นครับ
ใจเย็น
เด้อ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เอาจังได
ไปแจ้งความเอาไปแจ้งความเอามาถ่ายรูปรถถ่ายรูปยังไว้อ่าก็ไปแจ้งความเอา
เอาไหมล่ะ
เอาเก่าแล้ว
อย่าไปอย่าไปชวนทะเลาะอย่าไป
เอาไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อย่าไปอย่าไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังมา
อย่าไปยืนทะเลาะเขา
ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังมา
อ่าครับเอาสื่ออ่ะ
ขำๆสนุกสนุกไม่ต้องอะไรมาก
อันนี้อันนี้แยกกันแล้วครับเนาะขออนุญาตขออนุญาตครับขออนุญาตขออนุญาต รถรถเฮียคันไหนครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าขออนุญาตขออนุญาตแยกกัน
เห็นไหม มันไร้มารยาทจริงๆ
คือ คือคือยังไงก็ช่างไม่ต้องไปทะเลาะกับเขานะครับเขาเรียกว่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือไม่ได้นะพี่แต่ว่าต้องขออนุญาตนะพี่เนาะ ต่างคนต่างแยกกันดีกว่า
พี่พิมเรียกเขามาขับรถหน่อย
เรื่องเรื่องการไปทำร้ายร่างกายน้องเขาอย่าทำอย่างนั้นไม่ได้เข้าใจเนาะพี่เนาะ
คือมัน มัน เปล่ามันมันก้าวร้าวมาก
ไม่ จะไปคือจะเราจะเอาโทรศัพท์ไปเคาะหัวน้องเขาไม่ได้อย่างนั้นห้ามเด็ดขาด
เรา
พี่ต้องให้เกียรติผมด้วยผมมาเข้าเหตุ
งั้นงั้นให้เขาเขาคืนก็ได้ไม่เป็นไร
มัน มันมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะจริงๆแล้ว คือ
ไม่พี่ก็เสียใจ
คือถึงถึงเรา
แต่เด็กมันก้าวร้าวจริงๆ
ถึงเราเสียใจเราต้องเก็บอาการไว้อย่าเอาโทรศัพท์ไปเคาะนี่มันทำร้ายร่างกายเขานะพี่อย่าเด็ดขาด
ก็ก็ให้เขาไปแจ้งความเอา
อ่า
ครับก็เคส by เคส
ไม่
เหมือนกับเรื่องคดีความของตั๊ก
อืม
ก็เคส by เคส
อืม
ติดคุกก็เคส
ไม่ใช่หรอกมัน มันก็
แต่แต่พี่ไม่ได้ก้าวร้าวนะแต่พี่สุภาพสุดๆแล้วไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่มันไม่ให้พี่ออกไปพี่ไม่มีตังค์จ่ายอ่ะแต่มันโอนไม่ได้อ่ะจะให้พี่ทำไง
อืม ไม่น้องมันก็กลัวรับผิดชอบไงตัวเนี้ยมันพันหนึ่ง
ไม่ใช่แต่มันพูดหมามาก
อืม
มัน เล็กหน่อยมันปากหมา
พี่จ่ายเงินเขาแล้วบ่
ใช่แล้ว
จ่ายจ่ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้แยกกันดีกว่าให้แยกกันเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
เสีย
เดี๋ยว
เสียไปสนามบ่ครับ
อืม เดี๋ยวให้น้องขับรถให้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว มีไปนี่นี่ พี่โตนน้องนะ อืม ไป